สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลที่รักทุกท่าน ก็ขอแสดงความยินดีกับ แฟนๆของ บี จี ปทุมนะครับที่สามารถคว้าถ้วยได้เมื่อวานนี้ ก็เมื่อเช้านี้มาดามแป้ง ที่เพจมาดามแป้งก็ได้มีโพสต์นะครับเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วนี่เอง บอกว่าไม่มีใคร ไม่เคยทำอะไรผิดพลาดนะครับ คนที่ทำอะไรผิดพลาดก็คือคนทำงานอะไรประมาณนี้แหละฮะ คือ เป็นการโพสต์ นะครับ ตอนเช้า หลังจากการแข่งขันเมื่อวานนี้นะครับ ก็ผม ไม่มีอะไรจะพูดเรื่องนี้นะฮะก็ขอเดินหน้าต่อไปแล้วกันเพราะว่าสิ่งที่มันเป็น เนื้อหาแก่นสารเนี่ยทีมชาติญี่ปุ่นทีมชาติเกาหลีทีมชาติอุซเบกิสถานและซาอุดิอาระเบียเนี่ย เขาคงไม่มารอเราแล้วครับเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ การเดินทางต่อไปก็คือเป็นจุดมุ่งหมายที่สำคัญนะฮะที่ทีมชาติไทยเราจะต้องเดินทางต่อไปโดยเร็ว โดย เนื้อหาสาระของการ เป็นทีมชาติไทยตอนนี้นะครับ สิ่งที่มันจะมา พยุงประคองไว้ทั้งหมด นะครับก็คือความสำเร็จ และความสำเร็จดังกล่าวเนี่ย มันไม่ได้ใช่หมายความว่าเราจะต้องไปแอบอิงกับผลการแข่งขันแพ้ชนะในทัวร์นาเมนต์ แต่ระดับทีมชาติไทยโดนยกขึ้นมาเนี่ยตัวนี้คือ คือสิ่งที่มันสำคัญมากกว่า และทำอย่างไรจะไม่ให้ระดับเหล่านี้เนี่ยมันหล่นลงไปอีก ตรงนี้ต่างหากครับที่เราต้องก้าวเดินต่อไปในการพัฒนาทำทีม ให้มุ่งสู่จุดมุ่งหมายให้ได้ สิ่งที่ตัดสินใจมาทั้งหมดนะครับ ของนายกสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่าเป็นเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว การกระทำทุกอย่างเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วครับก็ขอให้กำลังใจนะครับ ทางครอบครัวฟุตบอลแล้วก็ เป็นแฟนบอลหลายๆคนนะฮะผมเชื่อว่า คอยให้กำลังใจมาดามแป้งเสมอ แล้วก็สิ่งที่กำลังทำตอนนี้นะครับคือการสร้างทีมเนี่ย ก็ผมคิดว่าหลายๆคนก็รอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับการสร้างทีมว่ามันจะไปในทิศทางไหน เพราะว่าตอนนี้นะครับ อีกไม่นานนะครับปลายเดือนนี้ก็จะมีการจับฉลาก การแข่งขัน รอบ สิบแปด ทีมสุดท้ายของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับโซนเอเชีย ก็จะมีการแข่งขันก็จะเริ่มขึ้นนะฮะช่วงเดือนกันยาตุลานี้เลยนะครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยก็หลังจากจับฉลากคงจะรู้ ทีมที่หลุดเข้าไป สิบแปด ทีมนี้นะครับ ซึ่งอยู่ในสายเราก็คือจีนเพื่อนบ้านเราคืออินโดนีเซียเนี่ย หลายๆทีมเนี่ยก็มีแรงกิ้งที่อยู่ใกล้เคียงกับเราฮะอย่างโอมาน นะครับ แล้วก็หลายๆทีมที่ไม่ได้ห่างไกลจากเรามากอยู่ในอันดับที่ประมาณ สิบถึงสิบหกของเราเนี่ยแล้วก็บางทีมอย่างอินโดนีเซียเนี่ยก็ยังอยู่ที่อันดับที่สิบแปดของเอเชียก็ยังเป็นอันดับที่ต่ำกว่าเรา ดังนั้นสถานะเราตอนนี้ถ้าเรามองดูแล้วเนี่ย สิ่งที่เรากำลังก้าวเดินหรือดัชนีชี้วัดในระดับทีมของเราเนี่ย เราก็กำลังอยู่ใน ในในสถานะที่ไม่ได้ ไม่ได้แย่อะไรเลยนะครับ คือคือถ้าภาพลวงตาภาพพรางตาว่าเราตกรอบแล้วเนี่ยคิดว่าเราแย่เนี่ยที่จริงไม่ใช่ ตอนนี้เราอยู่ในอันดับที่เกาะกลุ่มอยู่ในระดับกลางของเอเชีย นะครับดังนั้นเนี่ย การโฟกัสในการรีบสร้างทีม นะครับในการวางแผนทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง และการรีบเก็บแรงกิ้งฟีฟ่าในช่วงกลางปีนี้เนี่ย ถึงปลายปีนี้เนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าการจับฉลากการแข่งขันรอบคัดเลือก สิบแปด ทีมสุดท้ายของฟุตบอลโลกเนี่ย ชาติที่เป็นคู่แข่งกับเราเนี่ยในอันดับที่สิบนะครับถึงยี่สิบเนี่ย ที่หลุดเข้าไปนะฮะเขาก็จะมีการแข่งขันนะครับแล้วก็อันดับของเอเชียอันดับของโลกของเขาก็จะมีการขยับขึ้นขยับลง เราไม่มีเวลาที่จะมาคิดเรื่องแบบนั้นแล้วก็ตอนนี้นะครับ เราไม่อยากจะให้มิติของฟุตบอลไทยนี่มันห่างหายไปไหน เราเคยพูดเสมอครับว่า ทีมอื่นๆนะครับอย่างซาอุดิอาระเบียอิรักอย่างเงี้ย เขาก้าวหน้าเร็วไปกว่าเรา อ่าแล้วก็ทีมอย่างญี่ปุ่นเกาหลีอิหร่านออสเตรเลียเนี่ย เขาก้าวหน้าเร็วกว่าเราไปอีกสองเท่าอ่ะ ถ้าวันนี้นะครับ ถ้าเราไม่รีบก้าวเดินเนี่ย อ่าถ้าเรามามัวแต่ดราม่ากันหรือว่าทำอะไรที่ นอกเรื่องนอกราวกันเนี่ย ระยะห่างนะครับระยะก้าวมันยิ่งห่างกันไปอีก เราจะต้องอ่า ดำรงสถานะนะครับและรีบทำงานครับ แล้วก็ให้กำลังใจกันอย่างถูกต้อง เพราะว่าตอนนี้ไม่มีเวลาสำหรับความเสียใจหรือไม่มีเวลาสำหรับการลังเลอะไรทั้งสิ้น การก้าวเดินต่อไปนะครับแล้วก็ต้องกระชับก้าวให้เร็วขึ้นด้วยอันนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งครับ สำหรับการที่โค้ชมาซาทาดะอิชิเนี่ยจะลงมาคุมทีม ยู ยี่สิบสาม ด้วยเนี่ย ทัวร์นาเมนต์นะครับ ที่ผมคิดว่านะ เราจะได้เห็นกันก็คือปลายปีนี้ก็คือ เอ เอฟ เอฟ นะครับ Mitsubishi Electric Cup เนี่ย ที่มีการเป็นการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติในอาเซียนเนี่ย ตัวนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราจะได้เห็นนักเตะใหม่ๆจากรุ่น ยู ยี่สิบสาม เนี่ย ที่จะมีโอกาสนะครับ ขึ้นมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นทีมที่จะไปแข่งขันใน กีฬา ต้นปีนี้นะฮะทัวร์นาเมนต์ ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกเนี่ย ไม่แน่ใจว่าอิชิจะลองทีมหรือไม่ นะครับแต่เท่าที่ฟังมานะ เท่าที่ฟังมาจากกระแสข่าวเนี่ย รู้สึกว่าโค้ชอิชิจะพูดถึงการสร้างทีมใหม่ นะครับคำว่าสร้างทีมใหม่ก็หมายความว่ามันจะต้องมีตัวผู้เล่นใหม่เข้ามาลองทีม ตัวนี้เราต้องต้องต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการแข่งขัน ยู ยี่สิบสาม นะครับ จะใช้ตัวผู้เล่น ยู ยี่สิบสาม เนี่ย มาเล่นในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนปลายปีนี้นะครับโดยโค้ชมาซาทาดะ อิชิอิได้รับการมอบหมายให้มาคุมทีม นะครับซึ่งน่าจะเป็น ยู ยี่สิบสาม นั่นแหละ ที่จะไปแข่งขันใน อาเซียนคัพนะครับ เอ เอฟ เอฟ เนี่ย เราจะได้เห็นตัวผู้เล่นใหม่ๆขึ้นมาอีกหรือไม่นะครับเราก็รอดูอีกครั้งหนึ่งว่าระบบการทำทีมของทีมชาติไทยเราใน ในต้นปีหน้าเนี่ยที่เราจะคัดเลือกรอบที่สามเนี่ย ฟุตบอลเอเชียคัพ จะมีตัวผู้เล่นใดบ้างนะครับที่จะขึ้นมาสมทบ นะครับแล้วก็ในระยะเวลาใกล้นี้ก็ขอให้กำลังใจ สมาคมฟุตบอลนะครับในการที่จะจัดการแข่งขันเพื่อจะเก็บคะแนน ใน FIFA Day นะครับเดือนกันยายนตุลาคมหรือพฤศจิกายน จะจัดเป็นทัวร์นาเมนต์เล็กๆหรือบอลถ้วยในลักษณะคิงคัพนะครับตัวนี้ตัวนี้เราต้องรอดูว่า เราจะได้ทีมชาติไหนนะครับมาแข่งขันกับเราในช่วง FIFA Day ดังกล่าว อันนี้เป็นเป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับในระหว่างที่เราแข่งขัน FIFA Day ระหว่างเดือนสองเดือนเนี่ยมันจะตรงกันกับการแมตช์แรกแมตช์ที่สองนะครับของการแข่งขัน คัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับกับทีมสิบแปดทีมที่ผ่านเข้าไป ในรอบสิบแปดทีมนะครับตัวนี้เองครับเป็นจุดที่เราจะต้องจับตามอง เกี่ยวกับเรื่องอันดับของทีมชาติของเรา ตรงนี้ต้องโฟกัสกันยาวๆครับ การทำทีมชาติเนี่ย passion ต่างๆความเข้มแข็งของครอบครัวฟุตบอลเนี่ยจะต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีแล้วเนี่ยมันไม่สามารถจะทำให้ทีมเราดีขึ้นได้ ตรงจุดนี้ครับเป็นจุดที่ผมคิดว่านะ เพื่อนหลายๆท่านที่มามาบ่นนะครับว่าเบื่อทีมชาติไทยไม่พัฒนาหรือเรามีปัญหากันเกี่ยวกับเรื่อง การไม่ก้าวเดินไปข้างหน้าเนี่ย เราจะเบื่อใครเลยครับ ให้เราเบื่อ สภาวะของเราเองนี่แหละ นะครับ ที่มีทัศนคติและความคิดที่มันไม่ตรง นะครับเราจะเบื่อคนอื่นนะ สิ่งต่างๆที่เราเบื่อสิ่งแวดล้อมนี่คือตัวเรานะครับ สิ่งแวดล้อมไม่ใช่สิ่งอื่น ตัวเราทั้งสิ้นเป็นคนสร้าง เราจะสร้างแบบไหนแล้วครับเพื่อน เราจะสร้างสิ่งแวดล้อมแบบไหนนะครับในการก้าวเดินไปข้างหน้า เราเป็นคนกำหนดครับ ไม่ใช่คนอื่นเลยเป็นคนกำหนด นะครับณวันนี้เนี่ย สิ่งต่างๆที่มันกำลังจะคือกระแสที่มันจะมาทำให้เกิดอาการรวนอาการเซมันง่ายเหลือเกินครับ มันง่ายเหลือเกินกับ สังคมที่อุดมคติยังไม่หนักแน่นนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่เข้าใจเหตุผลแล้วก็ก้าวเดินไปอย่างเข้าใจ เกี่ยวกับบริบทของมันแล้วเนี่ย อะไรก็พัดเราไม่เซครับ ตรงนี้แหละครับมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถก้าวไปแล้วมันจะเป็นบทพิสูจน์นะ ว่าเราจะสามารถไปได้หรือไม่ มันอยู่ที่หัวใจตรงนี้แหละฮะถ้าหัวใจเรามั่นคงแล้วไปตรงพอเนี่ย ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ครับเราไประดับเอเชียหรือระดับ ต้นๆของของของเอเชียได้แล้วเราสามารถไปในระดับโลกได้ในเบื้องต้นเลยนะฮะ ตรงนี้มัน มันมันเป็นเดิมพันสูงที่เราทำหน้าที่แฟนฟุตบอลหรือครอบครัวฟุตบอลเนี่ย มันมันพิสูจน์หน้าที่เราแล้วนะครับส่วนทางด้านโค้ชนักเตะก็เป็นหน้าที่ของโค้ชอิชิและนักเตะทีมชาติไทยทุกคนครับ แล้วก็สมาคมฟุตบอลประเทศไทยตอนนี้นะครับ ขอให้กำลังใจเต็มที่ว่าผลงานของท่านเนี่ย ผลงานของท่านเนี่ยเป็นผลงานที่ดีที่สุดในรอบสิบกว่าปีที่ผ่านมานะ แล้วก็แนวโน้มต่างๆสำหรับแนวโน้มนะสำหรับการก้าวเดินต่อไปผมคิดว่าดีที่สุดตั้งแต่เราทำทีมชาติไทยมาเลยก็ว่าได้ แนวโน้มที่เราจะไปสู่ระดับเอเชียระดับโลกมีโอกาสมากที่สุดครับในยุคนี้ ดังนั้นนะครับสิ่งที่มันเป็นภาพลวงตาที่มันทำให้เราอ่า มีความรู้สึก ท้อแท้หรือมีความรู้สึกที่ เราจะ มีความรู้สึกลังเลสงสัย ตัดมันออกให้หมดครับ อันนี้เป็นบทพิสูจน์จิตใจเราว่า ทีมชาติไทยของเราวงการฟุตบอลไทยของเราจะสามารถก้าวสู่ระดับเอเชียหรือระดับโลกได้หรือไม่มันจะพิสูจน์เราตรงนี้แหละ นะครับดังนั้นนะครับ อะไรก็ตามแต่ที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปเนี่ยเราต้องร่วมกันให้กำลังใจ นะครับมองในจุดที่มันถูกต้องว่าตอนนี้เนี่ย มันอยู่ที่เราคิดเลยแหละ ถ้าเราถ้าเราคิดไปในทางที่ถูกการให้กำลังใจที่ถูกต้องแล้วก็เราโฟกัสในการเก็บคะแนนเราดีๆ รู้สถานะของทีมชาติไทยเราว่าตอนนี้ไม่ได้แย่อะไรเลยและสมาคมทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม ตรงนี้เราต้องให้กำลังใจกัน ถ้าเราจับจุดโฟกัสตรงนี้ถูกนะก้าวเดินไปเรื่อยๆเนี่ย โอกาสที่เราจะก้าวหน้าไปข้างหน้ามันมีสูงมาก แต่ถ้าเกิดว่าเราไปโฟกัสผิดเราออกนอกลู่นอกทางคิด คิดไปตามกระแสคิดไปตามเรื่องตามราวที่มันเกิดขึ้นรายทางเนี่ย ผมคิดว่าเนี่ยเราต้องเช็คแล้วล่ะครับว่าเรารักทีมชาติไทยเราจริงแค่ไหน ถ้าเรารักจริงนะ เราต้องต้องต้องเข้าใจว่าสถานะสถานะตอนนี้เราเป็นอย่างไรมือกันนะฮะในการที่จะก้าวต่อไปอย่างมั่นคง ตอนนี้นะครับให้กำลังใจโค้ชอิชินะครับแล้วก็ให้กำลังใจมาดามแป้ง ให้สร้างทีมนะครับให้เร็วที่สุดแล้วก็เราจะรอให้กำลังใจใน ฟีฟ่า Day ทุกแมตช์เรารอดูอีกทีหนึ่งครับว่ามันจะเป็นอย่างไรโฉมหน้าของทีมชาติไทยของเราแต่ที่แน่ๆครับผมคิดว่าน่าจะมีตัวเดิมอยู่หลายตัวพอสมควรนะครับที่จะเป็นตัวยืน ในการทำทีมต่อไปเพราะว่าระบบทีมเนี่ยสำคัญ สิ่งที่อิชิปูรากฐานมากว่าหกเดือนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ได้มาตรฐานแล้วครับ เราใช้นักเตะตัวเดิมเรานี่แหละแล้วก็เสริมทัพความแข็งแกร่งแล้วก็ก้าวเดินต่อไปไม่ต้องหยุดครับเพราะว่าตอนนี้เราทำขึ้นมาดีแล้วเราอยู่ในอันดับของเอเชียที่ยอดเยี่ยมแล้ว นะครับเราต้องร่วมผลักดันกันต่อไปนะครับไม่ชะลอก้าวเพราะว่าจุดหมายข้างหน้าเขาก็ไปเหมือนกันนะฮะคนที่อยู่ข้างหน้าเราอะเราต้องรีบตามเขาให้ทันครับ